ท่านใดที่ต้องการโหระพาปลูกไว้กินในครัวเรือนหรือในบ้าน นะครับ ขยายพันธุ์ง่ายๆครับ เพียงแค่ตัดกิ่งโหระพาที่ไม่อ่อนและไม่แก่มากนำมาตัดนะครับ ตัดให้ชิดข้อแบบนี้และตัดยอดออก ตัดใบออกเพื่อลดการคายน้ำครับ เมื่อตัดใบตัดยอดออกเรียบร้อย ให้นำน้ำนะครับ ใส่ขวดมาแบบนี้ น้ำที่มีคลอรีนก็ให้ทิ้งไว้1คืนก่อนนำมาชำนะครับ แล้วนำยอดโหระพาครับ เสียบแช่ลงไปในน้ำเลยครับ เมื่อได้แบบนี้แล้วก็เก็บเขาไว้ในที่ร่มครับ เมื่อเก็บเขาไว้ในที่ร่มแล้วผ่านไป7วันนะครับ มาดูครับ โหระพาก็จะออกรากมาแบบนี้นะครับ เมื่อออกรากแบบนี้แล้ว เราก็มาดูครับ กิ่งของเขาใบของเขาเนี่ยนะครับ ยังเขียวสดชื่นยังไม่เหี่ยวนะครับ เมื่อได้กิ่งที่มีรากอย่างนี้แล้ว เราก็นำดินปลูกครับ แล้วก็เตรียม ถุงดำครับเนี่ยครับนำมา ปลูกโหระพาที่มีรากนะครับ โดยที่อนุบาลเข้าไว้ในถุงดำก่อน อย่าเพิ่งนำออกแดด หรืออย่าเพิ่งนำไปลงดินนะครับ ก็รดน้ำ ให้ชุ่มเช้าเย็น เพียงเท่านี้ครับ ง่ายๆเลยก็จะได้ กิ่งโหระพาเพื่อนำไปปลูกแล้วนะครับ ถ้าชื่นชอบยังไง กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ